สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมอจินอีกนะคะ กับคำถามนะคะจากลูกเพจที่ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราจะคบหากับเราไหมคะ ถ้าไม่เราจะได้เลิกหวังได้เลิก move on สักทีค่ะ ทีนี้จากหน้าไพ่นะคะที่ทางลูกเพจเปิดมานะคะ4ใบนะคะที่ได้นะคะ หมอจินขอตีความหมายอย่างนี้นะคะ ใบแรกนะคะ ซ้ายมือสุดนี่นะคะ ใบแรกเนี่ย The High Priestess เนี่ยนะคะก็คือเป็นคนในความลับนะคะไม่มีสถานะนะคะเป็น คนที่สามเมียรองเมียน้อยกิ๊กกักอะไรอย่างนี้นะคะที่แอบซ่อนความสัมพันธ์อยู่ หรือถ้าเป็นหน้าไพ่จริงๆเนี่ยถ้าความหมายใบเดียวเนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์มีพลังเป็นหมอดูเป็นอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่จากคำถามที่ถามนะคะว่าเขา รู้สึกยังไงกับทางตัวลูกเพจเนี่ยนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ก็ซ้ายมือนะคะก็คือเป็นคนที่ไม่มีสถานะนะคะเขาก็ คุยกับคุณแต่ว่ายังไม่ได้ให้สถานะนะคะใบที่2เป็น King of Pentacles นะคะราชาเหรียญนี่ก็คือว่ามีความรู้สึกดีนะคะแต่ว่า King เหรียญเนี่ยมีใจให้อยู่มีความมั่นคงแต่ว่าจะช้ามากถ้าเกิดเขาสานความสัมพันธ์แล้วก็จะใช้เวลาหลายปีมีนิสัยที่อีโก้นะคะแล้วก็ดื้อรั้น ใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าความรู้สึกนะคะคือถึงแม้ว่าเขาอาจจะรู้สึกดีกับใครก็ตามนะคะ เขาจะใช้สมองในการเลือก เป็นคู่ครองนะคะจะไม่ใช้ใจ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะดูว่าไปต่อกับคุณหรือคนนี้คนไหน ที่คิดว่ามันไปได้แล้วเป็นประโยชน์กว่าไปได้ไกลกว่าถึงแม้ว่าเขาอาจจะรักคุณมากกว่าก็ตามนะคะแต่ว่าเขาจะใช้สมองมากกว่า ใจค่ะส่วนใบที่3นะคะก็คือเขามองไปถึงอนาคตแล้วนะคะเขาไม่ได้มองที่คุณแล้วยิ่งไพ่ใบจบเนี่ยเป็น Six of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ move on พายเรือหนีเดินหน้าไปแล้วค่ะแบบ เสมือนกับว่ามุ่งหน้าไปนะคะ เขาก็คือถอยห่างจากคุณไปแล้วเป็นคนในความลับนะคะแล้วก็ใช้ เหตุผล ในการ รักนะคะมากกว่าใช้ใจแล้วก็ในการสานสัมพันธ์ก็จะช้ามากนะคะแต่มั่นคงตัวนี้ก็คือเขามองไปที่อนาคตแล้วนะคะส่วนตัวนี้เนี่ยก็เป็นไพ่ move on เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เขาก็คือไม่ได้เลือกคุณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องรอหรอกนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย หน้าไพ่ก็ออกมาอย่างนี้แล้วก็ทางลูกเพจจะได้เลิก move on เลิกไปเลยนะคะแล้วก็ move on ไปทำใจเพราะยังไงซะเขาก็ไม่ให้สถานะกับคุณนะคะคือไพ่ The High Priestess ค่ะแล้วยิ่ง move on ไปแล้วมองไปอนาคตข้างหน้าด้วยนี่ ยิ่งไม่ใช่เลยเราก็ไม่ต้องรอเขานะคะ ก็ จบเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ